ดูรองเท้ากัน ชึบ โอ้ ชื่อรุ่นชื่อว่า Footjoy Pro Light
ตอนแรกก็คิดว่า
สีชมพูเอาใจผู้หญิง
เด็กบ้าที่ไหนทำไม
รุ่นนี้เป็นรุ่นโบอะ ก็คือว่ามี
ทำหน้าตา
หมุนหมุนด้านหลัง
ดูไม่ฟังแล้วยังจะโทรมากวนโมโหทุกวันจนเพิ่งจะรู้ตัวเริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอคิดถึงหนูขึ้นมาใช้ไลน์โอ้เพื่อนก็บอกพี่เสียอาการหยุดยิ้มเพราะมัน
เราต้องเอาอันนี้ออกก่อน
ไม่ค่อยจะอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึง
โอ้ใส่สบายมาก
จะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
พอดีเท้าเลย
อยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับ
โอ้ หุ้มเท้าดีมาก
ตอนไหนที่หนูมีเวลาอยากให้โทรมาคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you're my special one หนูสำคัญที่สุดเลย
รู้ใช่ไหมว่าหนูสำคัญที่สุดเลยแต่อันที่จริงพี่คิดถึงหนูไม่หยุดเลยแต่ว่าหนูก็ยังเพิ่งทำเป็นใช่ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีทำสักทีก็ไม่เคยคน